ขออนุญาตคุยอัปเดตกันก่อนละกันนะคะ ก่อนที่จะลงคลิปเต็มเนื่องจากว่าคลิปเต็มยุ้ยอัดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีปัญหาทางเทคนิคนะคะ ตอนนี้เอากล้องไปซ่อมอยู่ คาดการณ์ว่าน่าจะได้พรุ่งนี้นะคะ จะได้คุยกันแบบเต็มๆ หรือไม่งั้นอาจจะใช้เรื่องของการถ่ายอัดใหม่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงก็ว่ากันไป แต่เบื้องต้นสั้นๆค่ะว่าลิเวอร์พูลรอบนี้จะปิดท้ายตลาดซัมเมอร์อย่างยิ่งใหญ่ เพราะว่าล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาบอกแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เล็งแค่ 2 แต่จะ 3 ค่ะ 3 คนก็ตามข่าวเลยทั้งอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด มาร์เกอี ปราการหลังทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลซและโจวานนี่เลโอนี่ค่ะ หนุ่มน้อยวัย 18 ปีกองหลังจากสโมสรปาม่าในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีค่ะ คือในราย 3 คนนี้จุดร่วมเหมือนกันคือ ทุกคนมีใจให้กับลิเวอร์พูลหมดค่ะอเล็กซานเดอร์อีซักเองเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูประเด็นนี้มันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะกับสโมสรนิวคาสเซิลไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อกันไปได้ประมาณไหน แต่ความสัมพันธ์วันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจบเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอีซักยกระดับตัวเองว่ายังไงจะไม่เล่นกับนิวคาสเซิลเด็ดขาด ทีนี้ไปดู 2 รายก็คือมาร์เกอีกับโจวานนี่เลโอนี่ค่ะ มาร์เกอีเองเนี่ยค่าตัวตอนนี้คือ 30 บวก 5 ล้านปอนด์นะคะ แล้วก็น่าจะจบที่ตัวเลขดังกล่าวนี้คือลิเวอร์พูลยื่นอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการยื่นครั้งแรก แต่ไม่รู้ว่าสุดท้าย feedback จากคริสตัลพาเลซจะเป็นอย่างไรพาเลซวันนี้ไม่ได้มีอำนาจในการต่อรองมากนักนะคะ เพราะต้องไม่ลืมว่าตัวเขาไม่ได้ไปยูโรปาลีกแล้วไปคอนเฟอเรนซ์ลีกแทน เนื่องจากปัญหาการอุทธรณ์ความเกี่ยวเนื่องของเจ้าของสโมสรนั้นไม่ผ่านค่ะ ก็เลยทำให้มีความจำเป็นต้องขายมาร์เกอีออกไปนะคะ ขณะที่อีกรายหนึ่งค่ะ คือโจวานนี่เลโอนี่ยุ้ยพูดไว้ตั้งแต่ตอนปลายเดือนกรกฎาคมแล้วว่าส่วนตัวชอบฟอร์มน้องนะคะ ถึงแม้ว่าส่วนตัวจะเชียร์ชาลีเครสเวลอีกคนนึงก็ตามจากตูลูส แต่ถ้าเกิดเรามองดูฟอร์มและทุกอย่างที่เป็นไปอ่ะเขามีความใกล้เคียงกับเฟอร์จิลฟันไดมากกว่าเดี๋ยวยุ้ยจะได้อธิบายเต็มๆนะคะ มีข้อมูล analysis เอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ในรายนี้เนี่ยตอนแรกปฏิเสธไปมัน 6 สโมสรด้วยกันทั้งในกัลโช่เซเรียอาเองแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกหลักๆเนี่ยจะมีอินเตอร์มิลานนะคะกับลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจ ซึ่งโจวานนี่เลโอนี่เองเนี่ยตอนแรกจากกัลโช่ฟุตแมกกาโต้นะคะเมื่อปลายเดือนที่แล้วบอกว่าเขาปฏิเสธเพราะว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจชีวิตในการที่จะไปค้าแข้งต่างสโมสรหรือแม้กระทั่งออกนอกประเทศ แล้วก็โอกาสที่อยากจะไปฟุตบอลโลกมากกว่าในปีหน้า แต่ยุ้ยก็พูดไว้ในคลิปแล้วเหมือนกันว่า จริงๆอ่ะอายุ 18 ปีเองอีก 4 ปีข้างหน้าพัฒนาตัวเอง 22 ปีแล้วถ้าคุณอยากจะไปก็ย่อมได้อยู่แล้วนะคะ ยังเด็กอีกมากๆ ไปฟุตบอลโลกได้ต่ำๆอยู่ว่า 2-3 สมัยก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเบื้องต้นเนี่ยมีประมาณนี้อ๋อเดี๋ยวเพิ่มเติมค่าตัวโจวานนี่เลโอนี่เนี่ย30 ล้านปอนด์ถามว่าแพงไหมสำหรับเด็กวัย 18 เด็กที่เพิ่งได้สัญญาอาชีพมาเองนะคะ เพิ่งเล่นในกัลโช่เซเรียอาฤดูกาลเดียวกับปาม่า 17 แมตช์ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ให้ความสำคัญ ปาม่าเองทำคลิปป้ายยาเอาไว้ด้วยนะคะ ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนค่ะ แต่มันว่าทั้งหมดทั้งมวลน่าจะลงเอยด้วย 3 คน แล้วถ้าเกิดว่าปิดท้ายตลาดซัมเมอร์แบบนี้ พูดเลยว่าลิเวอร์พูลร้อนแรงมากจริงๆ ถ้าเทียบเป็นหนังเรื่องหนึ่ง เปิดหัวมาอย่างเร้าใจ อาจจะอ่อมบ้างตรงกลางเรื่อง แต่สุดท้ายจบลงด้วยความเร้าใจสุดๆ ถ้าจบลงด้วยโมเดลแบบนี้นะคะ